แพ็คของเพิ่งเสร็จ มีสั่งมา สามพันบ้านแพ็คเพิ่งเสร็จเรามากินข้าว มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งสั่งไปขายที่ประเทศอังกฤษ ตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายสั่งไปขายทั่วโลก เมื่อวานก็มีคนมาซื้อไปขายที่ญี่ปุ่น ผัดขี้เมาทะเล มาม่าผัดขี้เมาทะเล นี่พี่แขก พี่แขกต้องใช้ใช้เส้นของยี่ห้อไวๆ มันจะเส้นไม่ขาดแบบนี้อันนี้เส้นมันขาด เส้นไวๆอ่ะมันจะเหนียวกว่ากับยำยำอ่ะจะเหนียวกว่าของยี่ห้อมาม่า ของไวมาม่าเนี่ยเส้นมันขาดไม่หัก เส้นมันอ่ะหักหัก แต่ถ้าพูดถึงรสชาติเครื่องปรุงมันอ่ะมันแซ่บแซ่บกว่ายี่ห้ออื่นแต่ว่าเส้นมันไม่ผ่านเส้นมันหักหักขาดขาด เขาใส่ปลาหมึกมาด้วยปะเราก็ชอบกินปลาหมึกแต่แม่ไม่กิน แม่ไม่กินปลาหมึก มันน้อมได้เป็นประธานสภาเพราะว่าประวิตรจะเป็นนายกไง ประวิตรจะได้ดูแล้วไม่แก่ เพราะวันนอนเนี่ยแก่กว่าประวิตรอีก ประยุทธ์จะไปเป็นรัฐบุรุษ เสร็จประยุทธ์อ่ะ ไปรับตำแหน่งเป็นรัฐบุรุษ เพราะว่าตั้งแต่ป๋าเปรมเป็นอ่ะยังไม่เคยมีใครเป็นรัฐบุรุษเลยนะประยุทธ์นี่แหละที่จะได้เป็น ตำแหน่งรัฐบุรุษ แต่ฉันว่า วันนออ่ะ แก่เกินไป ฉันอยากได้หมอชลน่าน แต่หมอชลน่านนี่อาภัพเนาะ เขาให้มาเป็นหัวหน้าพรรค หัวหน้าพรรคก็แบบ ไว้เผื่อพรรคถูกยุบถูกอะไรถูกเพิกถอนสิทธิ์ ทักษิณไม่ให้ไม่ให้ค่าเลย แคนดิเดตนายกก็ไม่ให้ ประธานสภาก็ไม่ให้ ให้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อที่จะไป พ่อมดดำเขาเขาเขาจริงๆเขาจะให้พ่อมดดำเป็น แล้วมดดำไปคุยกับพ่อไง บอกพ่อ ในระบอบประชาธิปไตย พ่อมดดำมันอยู่พรรคเพื่อไทยเขาก็มีสิทธิ์ พ่อมดดำเขาชิงถอนตัวเพราะว่าเห็นพวกว่าติ่งส้มมาด่าไง ติ่งส้มมาด่า เขาก็เลยแบบ สอนขอถอนตัวเลยพ่อมดดำอ่ะ เพราะทนพวกติ่งส้มไม่ไหวอ่ะ ออฟสุรศักดิ์ ล้นฟ้าสมัครประกวดแล้วนะ ล้นฟ้าหลานฉันน่ะเพชรยูนิเวิร์สอ่ะ เขาบอกปีนี้เนี่ย เอ็ม ยู ที Thailand ใช่ไหม เด็กพวกเนี้ยที่ประกวดเพชรยูนิเวิร์สจะออกมาเดินคู่กับ เอ็ม ยู ที Thailand นะรู้ป่ะ รู้ป่ะออฟ โอ้ยเนี่ยเขาเล่นไปทางที่ใหญ่ ใครวะ ถ้าโผล่มาตอนกินข้าว ฮัลโหล
ฮัลโหลครับแม่
ค่ะ
มาส่งของครับผมตอนนี้ผมขนมารอที่ร้านสามเรียบร้อยแล้วครับ
ฉันบอกว่าให้มาบ่ายสามโมงครึ่ง มึงมาแล้วเหรอแล้วแล้วคนมาหมดอยู่หน้าบ้านยังฉันจะได้ปิดประตูแล้วขึ้นไปทีเดียวเพราะฉันเปิดร้านอยู่
หน้าบ้านแล้วครับแม่
เออ มากี่กล่อง เดี๋ยวนี้พอแม่กินสลิมดิ้งนะ กินสลิมดิ้งปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้แม่กินข้าวไม่ลงเนี่ยกินแค่นี้ก็อิ่มเลย กินสองสามคำอิ่มเลย นี่ สลิมดิ้งไทยจีอันนี้ตั้งแต่ตอนเช้าที่แม่ชงไปรอบหนึ่งตอนสิบโมงเนาะ พอใส่น้ำแข็งมันละลาย นี่สลิมดิ้งไทยจีวันนี้ยังต่อโปรอีกหนึ่งวันนะโปรถูกหวย ห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยส่งฟรีคนที่แบบอยากจะซื้อไปลองชิมมานะ ทักไลน์มาเลยโอนเงินมาเลย ห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยส่งฟรีส่งเคอรี่เดียววันเดียวได้รับ โอนเงินมาส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มาด้วย นี่เดี๋ยวจะกินให้ดู อร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลกมาแล้ว อันนี้แก้วห้าร้อยมิลลิลิตรนะครึ่งลิตรนะ หวานหอมอร่อยที่สุดในโลก แม่เอาเงินที่ แม่ถูกลอตเตอรี่ไงถูกเยอะไง มาจ่ายค่าขนส่งเคอรี่ให้ไง จ่ายค่าขนส่งเคอรี่ให้ ช็อกโกแลตมอคค่าไม่ได้ขายสองร้อยนะ เมื่อกี้ใครถาม ชื่ออะไรอ่ะฟักจุงพ่อมึงตายควยเย็บแม่ใครจะมาขายสองร้อยมอคค่าพ่อมึงตาย แหกตาดูค่ะ กล่องหนึ่งนะห้าร้อยแล้วลดเหลือสามร้อยแล้วถ้าซื้อกล่องเดียวต้องมีค่าส่งร้อยหนึ่งเฉพาะชาไทยเท่านั้นเนี่ยถึงจะส่งให้ฟรีมอคค่านี่ไม่ได้ส่ง